กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yggdra Chronicle นะครับ โดยคลิปนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของระบบการ์ดคู่หูกันนะครับ การ์ดคู่หูครับก็คือการ์ดอันนี้เลยครับ อันนี้เลยด้านซ้ายนะอ่ะซึ่งจะสามารถใช้งานได้ครับ เมื่อเรามี rank ผจญภัยจนถึงเลเวล ยี่สิบ นะครับนะพอเลเวล ยี่สิบ ปุ๊บเนี่ย ตรงส่วนนี้ก็จะปลดล็อกทันทีนะครับนะอ่าการ์ดคู่หูครับหาจากไหนก็ได้จากการกดกาชานะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของอีเวนต์แจกกิจกรรมต่างๆนะครับนะค่อนข้างจะมีหลากหลายเส้นทางเยอะเลยนะรวมถึงบางครั้งก็จะมีการแจกฟรีก็มีเหมือนกัน
この私のライバルとしてエリ
ทั้งนี้ก็ต้องรอดูการแจกเอานะครับนะ อ่ะอันนี้ครับเมื่อเรามี rank ผจญภัยนะครับผมจนถึง rank ยี่สิบ ปุ๊บเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มมาในโหมดกาชาเพิ่มก็คือการอัญเชิญคู่หูนะครับนะอัญเชิญสิบครั้งใช้ เก้าร้อย เพชรนะครับนะการันตี เอส อาร์ หนึ่งอันนะครับนะก็บอกได้เลยว่า พวกเราต้องมาเกลือกันตรงนี้เยอะมากแน่นอนนะเพราะว่าแค่กาชาตัววาคิลี่ก็เปลือกแล้วต้องมากาชาคู่หูอีกต่างหากครับยิ่งเปลือกเข้าไปใหญ่เลยนะแต่มันจำเป็นนะครับผมจำเป็นมากๆเลยนะโดยพวกการ์ดพวกระดับ เอส อาร์ ครับบอกได้เลยว่า ตัวละครเราจะเก่งไปสุดๆอ่ะเมื่อเรากดกาชาระดับ เอส อาร์ ได้นะโอ้โหเรียกว่างานนี้ก็คือเปลืองที่หายไว้วอดอะนะแต่ตรงส่วนนี้ก็ถือว่าถูกกว่า Japan เยอะนะ Japan ใช้ หนึ่งพันสองร้อย อันนี้ใช้ เก้าร้อย เพชรครับประหยัดกว่า สามร้อย อ่ะโอเคนะครับนะและนอกจากในส่วนของกาชาตรงส่วนนี้แล้วเนี่ยบางครั้งมันก็มีการแจกจากกิจกรรมหรือการลงอีเวนต์นะครับรวมถึงมีตั๋วนะครับผมตั๋วกาชาคู่หูแยกต่างหากด้วยก็ถ้าเกิดใครที่ประมาณว่าเฮ้ยตู้นี้ไม่
ちょっと、今私のこと子供っぽいって思ったでしょ。そういうのわかるんだから。
work เก็บตั๋วไว้รอกดตู้หลังๆได้เหมือนกันนะครับนะก็ลองดูเอาตามความเหมาะสมกันละกัน อ่ะ มาดูในส่วนของการ์ดคู่หูดีกว่าใส่แล้วมีประโยชน์อะไรได้ผลอะไรบ้างนะครับนะ
さあ、トレーニングしてちょうだい。
อ่ะอย่างแรกเลยนะครับก็คือมาพูดถึงในส่วนของ การ ใส่การ์ดก่อนนะครับการ์ดนะครับผมเราสามารถใส่และถอดได้ตามใจชอบนะก็คือสลับไปสลับมาได้นะครับนะเราสามารถเปลี่ยนได้เลยตามใจชอบนะแต่แนะนำครับผมใส่ตามธาตุครับผมของตัวละครของเราจะดีสุดเพราะว่ามันจะได้ในส่วนของโบนัสอัตลักษณ์เดียวกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในนี่อ่านะครับนะพอเราใส่ปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ stack เพิ่มมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นหนึ่งอันที่ดีมากและยังได้ในส่วนของเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับนะอย่างแรกครับก็คือเอฟเฟกต์ประเภท Active นะครับนะก็คือ Boost นะครับผมไอ้ Passive ขออภัยเอฟเฟกต์ประเภท Passive ก่อนนะครับนะก็คือพอเราใส่ปุ๊บเนี่ยการ์ดใบนี้ครับจะส่งผลทำให้เอฟเฟกต์ประเภทเผาไหม้เผาแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตัวของเซเตฟานี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ประเภทนี้อยู่แล้วซึ่งเหมาะมากนะครับนะและยังมีในส่วนของอ่าเพิ่มเอฟเฟกต์การระเบิดเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอฟเฟกต์นี้นะครับผมนะก็เป็นเอฟเฟกต์สายใยนะถ้าเกิดเราเริ่มต้นเนี่ยเอฟเฟกต์ใบนี้จะไม่ทำงานให้เราใส่การ์ดคู่หูไปสักพักหนึ่งแล้วเอาไปลุยด่านต่างๆนะครับผมนะจนกระทั่งการ์ดมันมีค่าสายใยนะครับผมมันก็จะเด้งขึ้นมานะอย่างตรงนี้ไปผมนะผมมีสายใยขึ้นมาเป็นเลเวลสองละอ่าประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการอัพเลเวลนะครับนะก็สามารถจะกินสลายสลายกันแล้วกันนะครับนะตามนี้ได้เลยครับผมพอใส่ปุ๊บเนี่ยก็จะได้เลเวลที่สูงขึ้นนะครับนะเริ่มต้นเนี่ยมันจะเลเวลยี่สิบนะครับนะเริ่มต้นจะเลเวลยี่สิบและพออัดเป็นเลเวลยี่สิบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถปลดล็อกเป็นเลเวลสี่สิบได้นะครับโดยการใช้ผลึกคริสตัลนะครับผมนะซึ่งก็เป็นผลึกที่ได้จากการอ่าฟาร์มนะครับนะ อ่ะนะครับสไลด์นะครับผมหาจากไหนและผลึกคริสตัลหาจากไหนอยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ในส่วนของการผจญภัยนะครับและอยู่ที่ที่ราบอุดมสมบูรณ์นะครับนะ
こちらから冒険に行くことがでここは
อ่ะ
資源探索メニューよ。
ในส่วนของบทคู่หูครับอันนี้คือสไลด์นะครับผมนะที่เอา
エルスと経験値ポーションが集めなければ、
เอาไว้อัพเลเวลนะครับนะ
この先に進むといいわ。
อ่าตัวของอ่าคู่หูและอันนี้ก็คือแร่กำเนิดนะครับผมแหล่งกำเนิดแร่เนี่ยอันนี้จะเป็นการปลดล็อกนะครับนะทำให้ปลดบล็อกแบกเลเวลให้กับตัวของคู่หูของเรานะครับนะของผมเนี่ยเป็นตัวละครแบบ เอส อาร์ นะครับผมนะก็ของก็จะใช้สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะก็พูดง่ายคือสองบทเนี่ยจะเป็นบทเกี่ยวคู่หูโดยปกติเลย
こちらから冒険に行くこと。この私のライバルとして
อ่ะโอเคนะครับนะ
トレーニングしてちょうだい。
มาดูในส่วนของการใส่เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะใส่แล้วมีผลไปอะไรบ้างนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกไปนะก็คืออันนี้จะเป็น boost effect เผาไหม้อันนี้ก็เป็น boost effect การระเบิดนะครับและแน่นอนครับผม ระดับสูงนะครับนะก็คือใช้นะครับผมนะเงื่อนไขการเปิดใช้งานนะครับผมก็คือเราต้องเซตให้วากิลี่นะครับผมนะที่เป็นธาตุเวทมนต์ก็คือสีฟ้านะครับผมนะแล้วก็เมื่อมีการกดใช้ skill Ether Blast นะครับนะก็คือเป็น skill ขั้นสูงสุดนะครับนะก็เป็น skill ม่วงอ่าเกรดเต็มแล้วก็ใช้แหละหลักๆแล้วมันจะเปิดฟังก์ชันอันนี้ทันทีครับก็คือจะทำการนะครับผมโจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหายเวทมนต์ให้กับเป้าหมายทั้งหมดนะครับนะและเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผม สี่สิบเจ็ด อ่าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะและมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับผมสร้างสถานะเผาไหม้นะครับนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะของพลังโจมตีของผู้ใช้ skill สอง turn นะครับ อ่ะรวมๆนะครับพูดง่ายก็คือตัวเนี้ยเซเบรัสเนี่ยมันจะทำให้การ skill เผาไหม้ของเราแรงขึ้นนะครับนะและตัวของสเตฟานีก็เป็นเผาไหม้ด้วยก็ทำให้สองตัวเซเบรัสครับผมกับสเตฟานีจึงเป็นสิ่งที่ควรมีติดด้วยกันนะครับนะมันมีการ์ดหลายอื่นใบอื่นดีเยอะมากนะตามใบอื่นอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างใบอื่นบ้างก็ได้นะครับนะ เอาเป็น ใบนี้ อ่ะอิสกานะครับนะ
商談で前に立つ者として
อิสกาครับนะก็เป็น
鍛錬は欠かせませんよね。
รูเลอร์รูเลอร์นะครับรูเลอร์นะอ่ะพอใส่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสโจมตี critical เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะและเมื่อทำการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับนะอ่ะ ก็ หลักๆนะครับ เป้าหมายเดี่ยวอะไรก็ได้นะครับผมนะก็คือสร้างความเสียหายเวทมนต์นะครับนะของเพื่อนร่วมทีม เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะใช้ได้นะครับผมนะกับเพื่อนร่วมทีมวาคิลี่ ไทยในทางการโจมตีเพิ่มขึ้นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปด อ๋ออันนี้เป็น buff เพิ่มนะครับนะและอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขการเปิดใช้งานอันนี้นะก็คือจะเป็นการอ่าเมื่อใช้ skill หนึ่งเลเวลสองหรือสูงกว่านะครับนะก็คือเราต้องรอสะสมการ์ดนะครับผมให้เป็นเลเวลสองขึ้นไปนะครับนะแล้วเมื่อเราใช้การ์ดปุ๊บเนี่ยก็จะได้เอฟเฟกต์นี้ทันทีก็คือจะทำการโจมตีซ้ำนะครับนะในส่วนของตัวอิสกานะครับ อ่ะแล้วก็สุดท้ายครับผม Calamity นะครับนะก็คือใช้ skill Ether Blast นะครับนะในส่วนของวาคิลี่ที่เป็นสีแดงนะครับนะเทคโนโลยีนะครับนะก็ออกมาทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะแล้วก็สร้างความเสียหายเวทมนต์นะครับผมพลังโจมตีของเพื่อนร่วมทีมเท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และ buff นะครับผมลดอีเทอร์นะครับโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดอีเทอร์ลดลงหนึ่งนะครับนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปใช้ดูก่อนนะ
この私のライバル
อ่ะเดี๋ยวเราใช้ดูก่อนนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะ
今日は。
อ่ะประมาณนี้นะครับนะสองตัวนี้ครับนะความจริงตัวอื่นก็เซตการ์ดไว้เรียบร้อยแล้วนะอย่างข้างล่างเห็นไหมเราเซตการ์ดไว้เรียบร้อยแล้วแต่ผมจะให้ดูสองตัวนี้เป็นตัวหลักกันละกัน
天が見守ってくれています。
อ่ะอย่างแรกครับผมก็คือตัวสเตฟานีเนี่ยต้องให้เต็มก่อนใช่ไหม
ごめんなさい。
無駄です。
อ่ะงั้นก็รอไปก่อนนะครับนะ turn แรกก็บูทบับไปก่อนแล้วกันนะ
出直しなさい。
อ่ะโอเคครับอิสกา skill ที่หนึ่งทำงานเห็นไหมครับพอเป็นเลเวลสองปุ๊บก็จะเป็นรูปหัวตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็จะสามารถใช้ skill แล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มมากขึ้นอ่ะมาลองดูนะก็คือทำการใช้นะครับนะแล้วก็ปุ๊บ
どうですか？
อ่ะและทำการเรียกออกมาโจมตีซ้ำเห็นไหมครับนะอ่ะถ้าไม่ตายก็เหมือนกันในส่วนของ Ether Blast เห็นไหมครับก็จะมีแยกไปต่างหากเกมเดียวกันนะ
さあ、宴を始めましょう。
แต่โจมตีปุ๊บนะครับผมแล้วก็ออกมาโจมตีซ้ำอีกรอบนึงอ่านะครับนะต่อไปก็เป็นสเตฟานีครับสเตฟานีก็จะเป็นการโจมตีนะครับผมแล้วก็ เรียกเซเบรัสออกมารอบนึงนะครับ
インフェルノフレーム。
เห็นไหมก็คือโจมตีและเผาไหม้นะครับนะก็จะช่วยในเรื่องของการทำ damage ที่สูงมากขึ้นกว่าเดิม
守ります。
อันนี้ก็ต้องดูเอานะว่าการ์ดของเราแต่ละใบแต่ละใบทำอะไรได้บ้างนะ
えい。
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
せい。
カオスファイヤー。
อ่ะโอเคนะครับนะคร่าวๆประมาณนี้นะ
美しい私には華々しい勝利がよく似合うわ。
อ่าโอเคนะครับน่าจะพอเข้าใจในส่วนของระบบการ์ดคู่หูถึงระดับหนึ่งแล้วนะพวกการ์ดระดับ เอส อาร์ เนี่ยก็อ่าเอฟเฟกก็อาจจะน้อยลงนะครับนะอย่างเช่นตัวของยูนะเนี่ยที่ใส่แค่การ์ด
修練の時間ですね。
เอสอาร์ นะครับมันอาจจะไม่เอฟเฟกโอเวอร์เท่ากับพวกของอ่าพวกระดับพวก
お手柔らかにお願いします。
เอส อาร์ นะครับนะอันนี้ก็เช่นเพิ่มเอฟเฟกประเภทลดการฟื้นฟูนะครับนะอ่า อืมลดการฟื้นฟูนะครับและเพิ่มขึ้นนะครับนะอันนี้ก็ว่ากันไป อ่าอันนี้เป็นการลดเอฟเฟกต์ประเภทฟื้นฟูนะก็ทำให้ฮิวช้าลงนะครับนะหรือถ้าอยากจะใส่อย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับนะเพราะว่ามันก็มีหลายใบเหลือเกินนะ ใส่ตามธาตุครับดีที่สุดนะครับนะอันนี้ก็เพิ่มโอกาสโจมตีนะครับผม critical นะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีนะครับนะอันนี้ก็ได้เหมือนกัน อือฮึ อ่ะโอเคนะครับนะก็ประมาณนี้ครับในส่วนของระบบการคู่หูหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่วยด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ